ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศในตอนที่พวกเราได้ไปเปิดหมวกกันนะคะ เพื่อนำเงินที่ได้จากการเปิดหมวกเนี้ยนำไปบริจาคให้กับน้องๆในมูลนิธิค่ะ พอได้เงินบริจาคมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการมาเลือกซื้อของเพื่อนำไปบริจาคน้องๆค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์การเรียนต่างๆ ของเล่น ของซื้อของใช้ที่ทางมูลนิธิได้แจ้งมานะคะ
ให้น้องระบายสีค่ะ
8 9 11 12 13 14 15 16
อันนี้เราก็จะเอาไปให้น้อง
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปหาน้องๆกันนะคะ เพื่อนำของไปบริจาคนำเงินไปบริจาค แล้วก็นำความรู้ต่างๆ ที่ได้เตรียมมาไปให้น้องๆได้เล่นได้ชม แล้วก็ได้เกิดกระบวนการการเรียนรู้นะคะ อันนี้ก็กำลังจัดเตรียมของเพื่อเดินทางไปหาน้องๆในจุดรวมพลของน้องๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศตอนที่กำลังจะเดินทางไปหาน้องๆกันค่ะ
พี่ลุนมานิธิ
และนี่ก็ถึงจุดรวมพลของน้องๆแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำกิจกรรมต่างๆ ที่เราได้เตรียมมากันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์โครงการที่ทางคณะได้จัดตั้งทำขึ้นมานะคะหนึ่งเลยเนี่ยก็เพื่อเพิ่มสื่อการสอนและอุปกรณ์การเรียนให้กับมูลนิธิที่ไม่มีงบประมาณมากเพียงพอนะคะ 2. เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการทักษะการเรียนรู้ด้านความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ด้านความกล้าแสดงออกนะคะ 3. ก็เพื่อให้น้องๆนักเรียนสนใจในกิจกรรมและสื่อการสอนที่ทางคณะได้จัดทำสามารถนำไปต่อยอดในด้านการศึกษาต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
พี่ ลุนมานิธิ
นี่นะคะเราก็เสร็จภารกิจในวันค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจที่เรามาทำในวันนี้กันแล้วนะคะ วันนี้สนุกมากค่ะทุกคนใช่ไหม
เย้